ครับวันนี้ก็พามาชมนะครับตู้ W84 นะครับ เป็น ตู้ที่ สภาพสวยงามมากนะครับ W84 นะครับของช่างดาวนะครับที่สารคามนะครับ สภาพสวยมากนะครับ ราคาบ้านๆนะครับ มีทั้งหมด 24 ใบนะครับ ท่านที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ W84 นะครับ สภาพนี้สวยงามมากครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับดูสภาพนะครับ ตามนี้เลยนะครับถ้าท่านใดสนใจก็อย่าลืม สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจ ตู้ลำโพงตู้เปล่านะครับตัวนี้นะครับ 18 นิ้วนะครับไม้อัดตาภูเขานะครับ ขอบเหล็กนะครับตะแกรงเหล็กนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับมีทั้งหมด 24 ใบนะครับ ตู้ W84 นะครับ ดูตามสภาพเลยนะครับสภาพที่เยี่ยมมากนะครับ ราคาเบาๆนะครับซื้อมาราคาเบาๆราคา ที่ 1,800 บาทนะครับสนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ อย่าลืม แวะมาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ W นะครับ W84 มีทั้งหมด 24 ใบนะครับ หรือท่านอยากได้ตู้เปล่าของวาเทคนะครับ วาเทค 18 นิ้วก็มีนะครับ วาเทค 18 นิ้วนะครับ หรือ 21 นิ้วก็มีนะครับ สภาพสวยๆนะครับราคาบ้านๆนะครับ 095-224-6497 นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สำหรับช่วงเช้านี้นะครับท่านที่สนใจตู้เปล่านะครับราคาบ้านๆนะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นตู้แผ่นดินไหวก็มีนะครับแผ่นดินไหวนะครับ ตู้ใหม่นะครับ ตู้ใหม่นะครับสภาพสวยๆนะครับสนใจก็อย่าลืมแวะสอบถามรายละเอียดได้นะครับหรือเป็นไม้เวทีไม้อัดนะครับ ตู้วาเทคมือสองนะครับ เป็นไม้เวทีนะครับ เวทีนะครับ ดูนะครับ ตู้ BV เทคคอมนะครับสินค้าใหม่นะครับพวกนี้นะครับ ราคาบ้านๆนะครับ สนใจก็ สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ไม้เวทีนั่งร้านนะครับ มีนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับหรือว่าจะเป็นตู้นี่นะครับ ตู้แผ่นดินไหวของ East Audio นะครับ สนใจก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ 095-224-6497 นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สินค้ามี สินค้าชอบตัวไหนนะครับ สอบถามมาได้นะครับ 095-224-6497 ครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ดูนะครับก็มีสินค้าให้ท่านเลือกมือสองนะครับ สภาพนะครับ นี่เลยนะครับ ก็มีหลายชิ้นหลายแบบนะครับ ก็แวะมาชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับทุกท่านนะครับ ที่ให้ความอุปการะคุณนะครับ ทางร้านขอขอบพระคุณอย่างสูงครับสำหรับช่วงนี้นะครับ สวัสดีครับ